สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเอมอีกเช่นเคยค่ะ กับชุดเสริมทักษะภาษาไทยระดับชั้นอนุบาล 3 นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกผสมคำพยัญชนะกับสระอือนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ คอ อือ คือ คอ อือ คือ จอ อือ จือ ถอ อือ ถือ มอ อือ มือ ดอ อือ ดือ สอ อือ สือ หอ อือ หือ อ อือ อือ ฮอ อือ ฮือ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ การฝึกผสมคำในครั้งนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูเอมก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย